สวัสดีค่ะ ผู้ปรารถนาความสุขทุกท่าน วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยายบุญกับรายการ ยายบุญมาพาพบสุข มาพบกับทุกท่านในตอนที่ชื่อว่า ความกลัวเกิดจากอะไร วันนี้ยายบุญก็จะพูดเรื่องความกลัวในเบื้องต้นก่อนนะคะ เช่น กลัวผี หลายคนคงเคยกลัวผี ไม่ว่าเราจะเชื่อว่า ผีมีจริงหรือไม่มีจริง แต่เราก็น่าจะเคยฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับผี หรือเคยเดินหลอกเรื่องผี เคยเห็นภาพ หรือเคยดูภาพยนตร์เกี่ยวกับผี และจำได้ว่า เรื่องผีจะเกี่ยวข้องกับความเงียบ เงามืด เงาสลัว ไม่ชัดเจน การอยู่คนเดียวก็จะเกิดความกลัวผีได้นะคะ เช่น สมมติว่าขณะนี้เรากำลังนอนในห้อง แล้วก็ปิดไฟ เงียบ มืดสลัว มองดูรอบๆห้องก็ไม่ชัด เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เราก็จะเริ่มคิดสงสัยว่า เอ๊ะ นั่นคืออะไร แล้วความจำเรื่องผี ก็จะผุดขึ้นมาเชื่อมโยงกับเงามืด อย่างรวดเร็ว ทำให้เราคิดว่า นั่นคือผี ผียืนอยู่ หน้าผี ผีอ้าปาก หรืออื่นๆตามที่เราคิดได้จากเงาที่มองเห็นนะคะ แล้วเราก็จะเกิดความกลัวขึ้น ถ้ากลัวมากๆอาจจะร้องหรือวิ่งไปหาคนอื่นให้ช่วย แต่ถ้ามีคนมาเปิดไฟ หรือเราเปิดไฟเอง เงาที่เป็นรูปร่างผี จึงจะมองเห็นได้ชัดว่า แท้จริงแล้วก็คือเก้าอี้ เสื้อผ้า หรืออื่นๆที่อยู่ในห้องของเรานะคะ นั่นแสดงว่าผีไม่ได้หลอกเรา แต่เราหลอกตัวเองด้วยความคิดของตัวเอง อันนี้จริงไหมคะ ยายขอถามให้คิดว่า แล้วมีเหตุการณ์อื่นๆอีกไหม ที่เราไม่รู้ความจริง แต่จากความรู้ความจำที่เรามี ทำให้เราคิดปรุงแต่งไปว่า เป็นแบบนั้น เป็นสิ่งนั้น สิ่งนี้ เป็นคนนั้นคนนี้ สุดท้ายแล้วเมื่อความจริงปรากฏขึ้น สรุปว่าเราคิดคาดเดาหรือคิดปรุงแต่งผิดไปนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด ก็เพราะเราเชื่อในการคิดคาดเดา หรือคิดปรุงแต่งของเราเอง จึงทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่ดี เกิดความไม่สบายใจ เกิดความกลัวขึ้น บางทีกว่าเราจะรู้ว่าเราคิดผิด ก็เกิดความเสียหาย เกินแก้ไขแล้วก็มีใช่ไหมคะ ลองคิดย้อนดูนะคะ อย่าลืมว่าการคิดเป็นธรรมชาติของคนที่ยังมีชีวิต เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดความสงสัย ไม่รู้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น เมื่อนั้นเราก็จะนำสิ่งที่เราเคยรู้ เคยจำได้ มาคิดคาดเดาว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น หรือที่เรียกว่าคิดปรุงแต่ง นั่นคือความคิดของเราได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุด ตามข้อมูลที่มีแล้วนะคะ ที่เกิดเป็นปัญหาก็คือ เราไม่ได้เข้าใจว่าความคิดนั้นเป็นแค่การคาดเดา เป็นการคิดปรุงแต่ง แต่เราเชื่อว่านั่นคือความจริง เหมือนเรามองเห็นเงาสิ่งของในห้องไม่ชัด เราเลยคิดปรุงแต่งว่าเป็นผี และขณะนั้นเราก็เชื่อจริงๆว่าเป็นผี เราจึงเกิดความกลัวขึ้นนะคะ แล้วจะทำอย่างไรเราจึงจะไม่หลงเชื่อความคิดปรุงแต่ง เพราะในชีวิตที่ผ่านมา เราคุ้นเคยกับการหลงเชื่อความคิดปรุงแต่งจนเคยชิน ต่อไปนี้เราคงต้องฝึกสติ ระลึกรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงทุกขณะ เช่น ขณะที่เรากำลังนอน ลืมตาเห็นเงามืด ก็หยุดแค่เงามืด แล้วก็หลับตาระลึกรู้ตามความเป็นจริงว่ากำลังนอน รู้ลมหายใจเข้าออก หรือรู้ตามร่างกายเลื่อนไปตามจุดต่างๆ เมื่อมีความคิดเกิดขึ้น ก็มีสติรู้ แล้วกลับมาที่รู้ตัวตามจริงในปัจจุบัน ปฏิบัติให้บ่อยๆ ให้ต่อเนื่อง ให้คุ้นชิน แล้วเราจะรู้จักเข้าใจตามความเป็นจริงได้นะคะ รวมทั้งเข้าใจว่าการคิดปรุงแต่งไม่ใช่ความจริง แต่เป็นธรรมชาติของการคิด เป็นธรรมชาติในการดำเนินชีวิต สรุปได้ว่า ความคิดไม่จริง ความจริงไม่คิดนะคะ สุดท้ายเพื่อให้เกิดความคิดที่ดีกับคนรอบข้าง เราควรยกมือไหว้ สวัสดี ยิ้มแย้ม ขอบคุณ ขอโทษให้คุ้นชิน และบอกต่อเรื่องเล่าของยายบุญ แล้วรอบๆตัวเราจะเต็มไปด้วยมิตรไมตรีต่อกัน เต็มไปด้วยความสุขนะคะ ขออวยพรและส่งกำลังใจให้ทุกท่าน จงมีสติระลึกรู้ตามความเป็นจริงของชีวิต จนมีความสุขในทุกๆวัน ตราบที่เรายังมีลมหายใจนะคะ พบกับยายบุญตอนต่อไป สวัสดีค่ะ